ที่เชียงใหม่ครับไปจ้า
อืม Rabbit Rabbit อยู่นู่น
แม่เลย
เนี่ยที่ไรลูก Rabbit กินหญ้าไหม
เนี่ย
อ่ะออกมา Rabbit กินหญ้าเร็ว
พ่ออยู่ไหนอ่ะ พ่ออยู่ไหนแม่
อยู่ในกรงครับ
พี่โกไหนอ่ะ
เดี๋ยวอ้อมไป
เขาบอกว่ายังไงแม่
ฮะ
เขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าให้เดินตรงเลขสามครับ
วันนี้สายกิน
ทางนี้ทางนี้
อุ้ยปลาปลาครับ นี่ปลาครับ นี่ปลา
ระวังนะลูก อืม
ปลาครับ
แสดงว่ามันเคยได้กิน
เดี๋ยวเอาเอาใส่กำมือคุณยายเด้ เอาอาหารใส่กำมือ เอากำแล้วจุ่มลงเลยเนี่ยค่ะ ไม่ต้องปล่อยนะคะ ไม่ต้องปล่อยให้มันออกง่ามมือค่ะ ให้มันออกตรงง่ามมือ
อย่ามาลงเลย มันดูดนิ้วเป็นเต็มนิ้วเต็มนิ้วเลย
ตัวเล็กตัวเล็กจุ่มลูก จะจะกระดิ่งลง เอาจุ่มเลยเอาจุ่มหนูสิ
เอาไหมครับ
อ่า
ไม่ครับเลย
เอาเอาลงลูกเอาลง เอออ่ะให้เลย เทเลย
พี่ออมลองไหม
พี่อองลองไหม
อ่ะต้นปุญให้เลยถ้างั้นน่ะ
เอาลงพอเฮ็ดอยู่ไหน
ต้นปุญให้เลยถ้างั้นครับ
ต้นปุญเอาลงเลยครับ
เอาขอให้หน่อยหน่อยนึง อ้าวก็สุ่มไม่เอาไม่สุ่มเอาขออันนี้หน่อยนิดนึง
เอาเอาใส่มือ
ไม่
กดแชร์กดแชร์ให้เลยนะคะไปกันไปกัน ให้แฟนบ๊ายบาย ให้แฟนบ๊ายบายไปกันไปกัน เล่นบินบ๊ายบายเล่นบินบ๊ายบาย